สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดห้องนอนสุดหรู แยมและสามี หรูหราเกินไปมาก เปิดห้องนอนสุดหรู แยม ธมลพรรณ์และสามี หรูหราเกินไปมาก จากกรณีที่เป็นเรื่องราวและข่าวใหญ่ของวงการเลยก็ว่าได้สำหรับแยม ธมลพรรณ์ ภานุชิตพุทธิวงศ์และสามี ถูกกองปราบ บุกจับตัวคาบ้านหรู พร้อมยึดทรัพย์สินทั้งหมดกว่า 700 ล้าน ต่อมาได้ส่งฝากขังยังศาลอาญา พร้อมกับยื่นคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากเห็นว่าคดีดังกล่าวมีมูลค่าความเสียหายสูง เกรงว่าจะหลบหนี ซึ่งวันนี้ทีมงานสยามนิวจะพาทุกคนไปชมห้องนอนหรูของสาวแยม ธมลพรรณ์และสามีกันค่ะ บอกเลยหรูหรามาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ